กวัย
สวัสดีครับอร่อยช่อง
สวัสดีค่ะ
5 มาแล้วครับผม
ใช่ค่ะ เห็นเราสองคนเนี่ยนะคะ รับรองว่าเจอปายอร่อยมากๆ
แต่ถ้าเจอเจี๊ยบอร่อยมากกว่า
ถ้าเจอปายอร่อยมากที่สุดค่ะ
ของเจี๊ยบนี่คือที่สุดของที่สุดของความอร่อย
ถ้าเจอปายเนี่ยนะคะเรียกว่าอภิมหาความอร่อย
ของพี่นะจักรวาลความอร่อยไม่ว่าจะไปดาวดวงไหนก็ของพี่อร่อยที่สุดอร่อยที่สุดอร่อยเข้มข้นอร่อยไม่มีอะไรเหมือนอร่อยอร่อยอร่อยซุปเปอร์อร่อยอร่อย
พอจะอร่อยไปถึงพอ พ่อคุณ พอพ่อคุณ
มีเอสด้วย
แหมไม่รู้จะอร่อยไปถึงไหนเอาเป็นว่าถ้าพี่เจี๊ยบโม้ขนาดเนี้ยซอกแซกเอาดีกว่าเริ่มจากซอกแซกดีกว่า
ซอกแซก ของพี่เนี่ยอร่อยในสไตล์จีนๆลูกชิ้นปลาชอบไหม
ชอบน้องชอบมาก
นี่ไงน้องชอบก็เลยต้องพาไปชิมเขา60 ปีแล้วกับร้านนี้ลูกชิ้นปลาทำเอง เด้งจากหน้าร้านไปถึงฝั่งตรงข้ามเด้งจากฝั่งตรงข้ามข้ามไปปากซอยจนเด้งกลับมาถึงชามก๋วยเตี๋ยว
ถ้าอย่างนั้นน้องมีโอกาสได้กินไหม
ไม่ได้เลย
อ้าว
พี่กินคนเดียวเพราะมันอร่อยที่สุด ช่วงอร่อยซอกแซก เอาละครับคุณผู้ชมครับในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่จนได้นะฮะนั่นก็คือร้านอยู่ง่วนโภชนานั่นเองนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่อร่อยมากๆโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊ปัญหาเฮียกวงครับผม
อ่าสวัสดีครับคุณเจี๊ยบโอ้โห ครับผมสวัสดีครับ
คนนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้วันนี้ลงมือเองเลยใช่ไหมเฮีย
ครับผม
นี่ต้องถามถึงลูกชิ้นปลาเขาบอกว่าลูกชิ้นปลาที่นี่ไม่เหมือนใครและอร่อยมากๆเลย
ครับ
เราทำมาจากปลาอะไรฮะปลาดัก
ปลาดาบยาวนะฮะแล้วก็ปลาอินทรีนะครับ
ครับผม ครับผมโอ้ลูกชิ้น
แล้วก็ปลาหางเหลืองครับ
อย่างเนื้อปลาเนี่ยได้มาเนี่ยเขาบอกผสมแป้งเยอะ
โอ้ยที่นี่น้อยมากครับ
ไม่ใส่
ยังไงต้องใส่ครับ
ต้องใส่อยู่แล้วจะบอกว่าไม่ได้ใส่ไม่มีทาง
ต้องใส่อยู่แล้ว อ่าใช่ครับ
มันก็คือเป็นเนื้อก้อนๆปกติทั่วไปใช่ไหมฮะ
มาใช่ครับ
ใส่แต่น้อย
น้อยมากครับ
แล้วไอ้ความเด้งนี้เขาได้มาจากไหน
ความเด้งก็คือปลาหางเหลืองฮะแต่ว่าถ้าปลาอินทรีเนี่ยได้ความนุ่ม นะฮะ
อ๋อถึงเลือกใช้ปลา3อย่างซึ่งมันมีความแตกต่างกันในเรื่องของคุณสมบัติเนื้อปลาเขาว่างั้นเถอะ
อ่า แตกต่างกันอยู่แล้วครับ ใช่ครับลองชิมดูหน่อยดีไหมฮะ
ได้ครับผม
เป็นลูกชิ้นกับน้ำซุปก่อนดีไหมครับ
ได้เลยฮะ
นะฮะน้ำซุปไม่ต้องปรุงอะไรนะฮะลองชิมเลยนะครับ ร้อนนิดนึงนะครับ
โอ้โหยังร้อนเลยเด้งดึงเด้งดึงไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรก็อร่อย
ไม่ต้อง
คือเขามีรสชาติในนี้อยู่แล้วความเค็มพอดีไม่เค็มมากจนเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปสามารถทานโดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือเนื้อปลาเยอะมากๆ
ครับ มี อยู่แล้วครับ ครับ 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 ครับขึ้นชื่ออีกอย่างก็เป็นลูกชิ้นกุ้งนะฮะ นะครับ
อันนี้ออกกลมกล่อมหนึบเนื้อกุ้งใส่เครื่องเทศในนี้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับหมักเรียบร้อยแล้วเฮียกวงทำเอง
ครับ ใช่ครับ
โรงงานอยู่ที่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
ที่บ้านเลยฮะทำที่บ้านเลยครับ
วันต่อวันสดๆใหม่ๆอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวันเลยฮะทำทุกวันที่นี่มีสูตรเด็ดอีกอย่างนะฮะเป็นน้ำซุปนะฮะผสมอยู่2อย่างนะเป็นกระดูกหมูแล้วก็กระดูกปลาด้วยนะฮะ
ครับผม นี่แหละครับทีเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้นะฮะเอาละครับของเจี๊ยบเอาทุกลูกชิ้นเลยแล้วกันเอาหลายๆเส้นกันแล้วกันนะฮะขอไปนั่งรอที่โต๊ะนะฮะ
ครับ แล้ว
หอมมาก
<laughs> เดี๋ยวผมทำให้ทานเลยนะฮะ
ครับผม น่ากินหมดเลยทุกอย่างเลยอ่ะ
คุณเจี๊ยบครับลองทานหน่อยนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นต้มยำ
อันนี้เป็นเล็กต้มยำนะฮะ
อันนี้ปรุงให้เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยนะครับลองทานดูนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ชิมน้ำก่อนเขาบอกไม่ต้องปรุงนะเป็นต้มยำอ่ะทานได้เลยอร่อย รสชาติต้มยำเลยนะฮะแซ่บๆมาจิ้มเย็นตาโฟ น้ำซอสเย็นตาโฟนะครับ จะมีความเข้มข้น กลิ่นไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปนะฮะเรียกว่าไม่ต้องปรุงก็สามารถอร่อยได้จากที่รักจ๋านี่ ข้างในก็จะเป็นเนื้อกุ้ง หมักเรียบร้อยนะครับในนี้ เขาหมักให้มันมีรสชาติอยู่แล้วนะฮะในเนื้อกุ้งนี่ อันนี้ที่เด็ดแล้วคุณขา นี่คือสูตรของเจี๊ยบนะครับใครจะเลียนแบบก็ได้นะฮะแต่สิ่งที่เลียนแบบไม่ได้ก็น่าจะเป็นเส้นบะหมี่ของร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นบะหมี่ไข่ที่เขาทำเองตีเอง เป็นบะหมี่ไข่ที่นุ่มนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเน้นความธรรมชาตินะฮะสีจากธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โหอร่อยทุกอย่างจริงนะครับสมคำล่ำลือนะฮะสรุปง่ายๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะทีเด็ดของเขาก็คือใช้ปลา3อย่างด้วยกันนะครับ1ก็คือปลาอินทรี2ปลาหางเหลือง3ปลาดาบยาวนั่นเองแค่นี้นะฮะใส่แป้งน้อยๆของเขาก็เด้งดึงเด้งดึงรสชาติแบบ อร่อยสุดขั้วแล้วครับคุณผู้ชมครับเด็ดที่2นะครับนี่ก็สุดติ่งกระดิ่งแมวเหมือนกันนะฮะนี่ก็คือ ลูกชิ้นกุ้งเขาใช้กุ้ง2อย่างครับนั่นก็คือกุ้งทะเลและก็กุ้งกุลาเท่านั้นเองนะฮะและที่สำคัญนะฮะใส่แป้งน้อยอีกเหมือนเคยสุดลิ่มทิ่มประตู เด็ดที่3นั่นก็คือน้ำซุปของเขานะฮะต้มมาจากกระดูกส่วนคาตัง และกระดูกปลานั่นก็คือส่วนซี่โครงของปลาก้างปลานั่นเองหรือหัวปลานะครับก็มาต้มให้มันมีความหอมหวานขึ้นมานะฮะเป็นไงน้องปายรู้มันต้องรู้ให้จริงเก่งมันต้องเก่งให้รอดอย่างพี่แล้วก็ 3 อย่างพอ กินนอนเที่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวเอาละครับคุณผู้ชมครับคอยติดตามนะครับในช่วงอร่อยจานเด็ดนะครับว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมครับรับรองเด็ดถึงใจอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับของเจี๊ยบใช่ไหมฮะครับผม กลับเข้าสู่ความอร่อยอีกครั้งนะครับช่วงนี้น้องปายไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะเพราะว่าทีมงานเขาบอกมานะคะว่าร้านนี้แปลกมากๆน้องก็ไม่รู้แต่เราไป้ดูความแปลกพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
เป็นอะไรฮะ แปลกยังไง โอ แปลกว่ะ
แปลกไงนั่นไงแปลกใช่ปะแปลก
แปลกแบบแปลกที่เธอไม่บอกฉันเนี่ยแปลกมาก
พี่เจี๊ยบก็แปลกที่ถามหนูอะ
ไปชมของแปลกกัน ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดยวุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น ที่พรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
ทำไมเราไม่ไปร้านอาหารนะทำไมเราถึงมาร้านขายเฟอร์นิเจอร์หรือร้านขายของเก่าอะ
น้องปายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของ เอ้ย สวัสดีค่ะ
น้องปายมาถูกร้านแล้วค่ะ ร้านนี้แหละค่ะ ร้านอาหาร
เอ้า
<laughs>
ร้านอะไรเอ่ยทำไมมันเหมือนขายของเก่าไม่เหมือนร้านอาหารเลยอะคะ
คือมันมีทั้งสองอย่างค่ะ มันเป็นร้านขายของเก่าด้วย ให้เช่าขายของเก่าด้วย
อืม
แล้วก็ขายอาหารด้วย
แล้วทำไมเราถึงเอาขายอาหารมาในร้านขายของเก่าขายเฟอร์นิเจอร์แบบนี้อะ
คือเริ่มต้นเลยพี่ไม่ได้ขายอาหารพี่ขายแต่ของเก่า
ค่ะ
แล้วมาตอนหลังเนี่ยลูกค้า request เนี่ยคะลูกค้าอยากนั่งแล้วก็ชมนานๆคิดถึงอดีตคิดถึงวันวานแต่นั่งเฉยๆมันไม่สนุกไงคะต้องมีอะไรหม่ำๆ
อ๋อ อย่างนี้อาหารที่เราขายเป็นสไตล์ไหนคะ
เป็นอาหารบ้านๆบ้านๆเลยอะค่ะ
อย่างเช่นเมนูเด็ดเด็ดเด็ด
อย่างเช่นเด็ดเด็ดเด็ดก็มีผัดชมเต้าหู้หมูสับ แกงคั่วหอยขมหลนเต้าเจี้ยวน้ำพริกกะปิตระกูลเนี้ยค่ะ
เมื่อกี้มีเมนูหนึ่งที่ได้ยินชื่อแล้วไม่เคยได้ยินเลยคือ
ค่ะ
ผัดชะอมเต้าหู้หมูสับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่หรือเปล่า
ใช่ด้วยค่ะเป็นเมนูที่พี่คิดค้นเอง
เมนูคิดค้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพลาดไม่ได้อร่อยช่อง 5ของเรามาทั้งที
ค่ะ
เราต้องไปดูเมนูที่ไม่มีที่อื่นเมนูจานเด็ดนั่นก็คือผัดชะอมเต้าหู้หมูสับวันนี้ขออนุญาตทำให้ดูได้ไหมคะทำให้หนูดูได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยเดี๋ยวพี่ผัดให้น้องปายดูนะคะพี่คิดว่าชะอมเนี่ยมันทำนะแกงส้ม
ใช่หรือว่ากินกับน้ำพริก
ใช่กินกับน้ำพริกหรืองั้นก็แกงอีสานหน่อยก็จะพวกใส่ไปในแกงอีสานอะ
อะไรอย่างนี้ ใช่แต่จริงแกงเหนือก็ใส่ชะอมเยอะนะคะหนูเป็นคนเหนือ
ค่ะ ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบพวกแกงแกงนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบประเภทผัด
เป็นแกง ทำไมถึงคิดถึงเอาชะอมมาทำล่ะ
เดี๋ยวลองดูผัดให้หอมๆนะคะแล้วเราก็ใส่หมู
ใส่หมูสับนี
ใส่หมู่สับนะคะ
หลายๆคนอาจจะคิดไม่ออกใช่ไหมล่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วทำไมถึงใช้ชะอมมาทำนี่นะคะได้กลิ่นแล้ว
ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยพอหมูใกล้สุกเราก็ใส่ไข่เราก็ใส่ ไอ้ที่มันปรุงรสให้อร่อยนี่ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็ใส่น้ำปลาให้มัน
ใส่น้ำปลานิดนึ
นิดนึงให้มันหอมๆนะคะอย่างนี้
ง ไม่ต้องใส่เยอะ
ขายได้แค่กลิ่นแล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลก็ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ
จากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยค่ะชะอมกับเต้าหู้
ชะอมและเต้าหู้ไข่
ค่ะ เราเอา
ใส่ลงไป
ใช่ค่ะใส่ลงไป ใส่อย่างนี้ใส่อย่างนี้นะคะ แล้ว
เต้าหู้ไข่เราก็ไม่จำเป็นต้องหั่นใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องหั่นค่ะเราจะใช้ตะหลิวเนี่ยกดกดเนี้ยค่ะกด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 ตาม
อ๋อ ให้เขา เป็นให้เขาเป็นชิ้นเล็ก
ใช่ ใช่ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำซุป
ๆเฮ้ยไม่เคยคิดเลยว่าชะอมจะเรามาทำเมนูแบบนี้ได้
ค่ะ <laughs> สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห สุดยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ยน่ากินมาก หอมมากๆ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อย ผัดชะอมเต้าหู้หมูสับ อร่อยมาก คือไม่เคยกินชะอมที่เป็นผัดในลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
มันเข้ากันมากกับการนำมาผสมกับเต้าหู้และหมูสับ เหมาะกับการเป็นอาหารไทยรสจัดจ้านจริง ๆ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากได้ของเก่า อยากมาดูเฟอร์นิเจอร์ อยากมานั่งเล่น อยากได้บรรยากาศสวยๆ คลาสสิกแบบนี้เนี่ยนะคะ รวมถึงได้รับประทานอาหารอร่อย แนะนำให้มาที่นี่ค่ะ ร้านเก่าเก็บนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่งเมนูนี้นะคะ หอมผัดชะอมเต้าหู้หมูสับไปรับประกันกับคุณผู้ชมเลยค่ะ ว่าจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบคุณพี่ต่ายมากค่ะ
ค่ะ